บังเอิญมีคำกล่าวว่าโสติยพราหมณ์เอาหญ้าคาแปดกำมาถวาย พระองค์ก็กดเป็นบัลลังก์ประทับนั่งเพื่อตรัสรู้ แต่ความจริงตอนนี้คงจะเข้าใจเข้าใจว่าคงจะเป็นปริศนา คาแปลว่าข้อง ข้องก็แปลว่าติด มนุษย์ในสมัยนั้นข้องอยู่ที่โลกธรรม สำนักฤาษีทั้งหลายเขาบำเพ็ญเพียรภาวนาทำสมาธิ มันก็คล้องอยู่ที่โลกธรรม ทำเพื่ออยากให้ชาวโลกเขาเห็นอัศจรรย์อวดฤทธิ์อวดเดช กิเลสมันยังเต็มเป่า แล้วยังเอาโลกธรรมเทิดไว้บนศีรษะ แต่ท่านชายสิทธัตถะ เมื่อเริ่มจะมาปฏิบัติในตอนหลังนี้ พระองค์เอาโลกธรรมไปลองนั่ง ไม่ได้เอาเทิดไว้บนพระเศียร มุ่งหน้าปฏิบัติเพื่อจะให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียวไม่ต้องการเกียรติยศหรือชื่อเสียงใดๆทั้งนั้น ทีนี้พอพระองค์ ประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์ ก็ทรงอธิษฐานพระทัยว่าเราจะประทับนั่งอยู่ที่ตรงนี้จนกว่าจะได้ตรัสรู้ แม้ว่า เรายังไม่ได้ตรัสรู้ตราบใดเนื้อหนังเราจะเหือดแห้ง แต่สลายไปก็ตามเราจะยอมตายอยู่บนบัลลังก์นี้แหละ พอตั้งพระทัยแน่วแน่แล้ว ว่าเราจะจับจุด ในการปฏิบัติจุดแรกเราจะเอาที่ตรงไหน พระองค์มาทรงดำริว่าเราจะเริ่มต้นที่จุดไหน ก็ทำให้พระทัยของพระองค์นึกทรงนึกถึงเรื่องอดีต อดีตในทั่วชีวิตของพระองค์นั้นเอง ทรงรำลึกถึง สมัยที่ยังทรงพระเยาว์ พระบิดาทำพิธีแรกนาขวัญ พระพี่เลี้ยงนางนมปลูกพระโอให้พระองค์บรรทมอยู่ใต้ต้นว่า ในขณะที่พระพี่เลี้ยงนางนมและทุกคนเขากำลังเพลิดเพลินอยู่กับ การทำพิธีแรกนาขวัญปล่อยให้พระองค์อยู่บรรทมอยู่โดยลำพังพระองค์เอง เพียงพระองค์เดียว โดยสัญชาตญาณแห่งความเป็นพุทธะ โดยอำนาจแห่งบารมีมากระตุ้นเตือน ทำให้เด็กตัวเล็กๆนอนอยู่ในพระอู่นั่นแหละ รู้จักทำกรรมฐานด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก พุทธประวัติเขียนไว้ชัดเจนว่า พระองค์ได้บรรลุปฐมฌาน คือจิตของพระองค์นั้น ตรึกอยู่ที่ลมหายใจ เป็นตัววิตก สติรู้พร้อมอยู่ที่จิตที่กำหนดรู้ลมหายใจเป็นวิจาร แล้วก็มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งหนึ่งคือจิตจดจ้องอยู่ที่ลมหายใจไม่หวั่นไหว ได้บรรลุปฐมฌาน พอพระองค์มานึกถึงตอนนี้ ก็มาเกิดความรู้ขึ้นมาว่าอ๋อตรงนี้เองที่จะเป็นบันไดก้าวไปสู่การตรัสรู้ เพราะการทำสมาธิในจุดนี้ มันเป็นการทำสมาธิตามหลักของธรรมชาติ ที่ว่าธรรมชาติก็เพราะว่า ลมหายใจเป็นธรรมชาติของร่างกาย การหายใจเราจะตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามเราหายใจอยู่ตลอดเวลา แม้นอนหลับแล้วก็ยังหายใจอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงชื่อว่าเป็นอารมณ์ธรรมชาติ ทีนี้ส่วนจิต ก็มีธรรมชาติรู้ เป็นสิ่งรู้อยู่โดยธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระองค์ก็เอาธรรมชาติกับธรรมชาติไปสัมผัสกัน คือเอาจิตไปรู้อยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น แต่สิ่งที่พระองค์จะตกแต่งก็คือสติ ได้แก่ความตั้งใจ ตั้งใจควบคุมจิตให้รู้อยู่ที่ ธรรมชาติคือลมหายใจเข้าหายใจออก พระองค์ทำอย่างไร บังคับลมหายใจให้มันยาว บังคับลมหายใจให้มันสั้น บังคับลมหายใจให้มันหยาบ บังคับลมหายใจให้มันละเอียดแค่นั้นหรือ เปล่าทำอย่างนั้นมันไม่ใช่หลักธรรมชาติไปแล้วล่ะ อย่าไปเข้าใจผิด พระองค์เพียงแต่มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่โดยธรรมชาติเท่านั้น จนกระทั่งเกิดสมาธิมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เมื่อสมาธิเกิดขึ้นได้ปฐมฌาน ลมหายใจจะยาวจะสั้นเป็นเรื่องของลมหายใจ ลมหายใจจะหยาบจะละเอียดเป็นเรื่องของลมหายใจ หน้าที่ของพระองค์มีแต่มีสติกำหนดรู้อย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นไปเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีการตกแต่งแต่ประการใด เมื่อเป็นเช่นนั้นอารมณ์ก็เป็นธรรมชาติจิตก็เป็นธรรมชาติ มีสติเป็นผู้คอยควบคุม ทำต่อเนื่องกันไม่หยุด ภาวิตาทำให้มากๆพหุลีกตา จะทำให้คล่องตัวชำนิชำนาญ จนกระทั่งจิตสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อย จิตสงบละเอียดลมหายใจก็ละเอียดไปด้วย ในที่สุดจิตก็ตามลมหายใจเข้าไป สงบนิ่ง รู้ตื่นเบิกบานอยู่ในท่ามกลางตัว ลมหายใจหายขาดไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่จิตกับกายยังปรากฏอยู่ ในช่วงนี้จิตของพระองค์ที่ใสสว่าง แผ่รัศมีทะลุออกไปทั่วกายทั้งหมด ตั้งแต่หัวสุดเท้าแต่เท้าสุดหัว มองเห็นปอดกำลังสูดลมหายใจ มองเห็นหัวใจกำลังเต้น ทำหน้าที่ฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายทั่วหมดทุกหนทุกแห่ง มองเห็นตับ กำลังทำหน้าที่แยกเก็บอาหารอันละเอียดและบริสุทธิ์ไว้สำหรับเลี้ยงร่างกาย มองเห็นอวัยวะน้อยใหญ่ทำงานอยู่โดยอัตโนมัติ ซึ่งทางแพทยศาสตร์ก็ว่า อวัยวะทุกส่วนทำงานตามคำสั่งของสมอง อันนั้นเป็นเรื่องของแพทย์เขาว่า แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ว่า เป็นแต่เพียงมองเห็นว่าอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นทำหน้าที่ของตนอยู่โดยไม่หยุด ไม่หยุดตลอดที่สิบสี่ชั่วโมง ในเมื่อพระองค์กำหนดจิตของพระองค์กำหนดรู้ ธรรมชาติของร่างกายอยู่ จนกระทั่งรู้ทะลุปลุกโปร่งหมด ในที่สุดก็จึงเกิดเป็นเรื่องกายคตาสติสูตรขึ้นมา อยังโคเมกายโยกายของเรานี่แลอุดทางปาดัสลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น มันเกิดมาตั้งแต่สมัยนั้น ทีนี้ในท่ามกลางในขณะที่พระองค์ จิตของพระองค์มากำหนดรู้อยู่ภายในกาย มองเห็นอะไรทั่วทั่วหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน ตอนนี้ ถ้าจะเทียบขั้นของสมาธิ ก็เรียกว่าอัปปนาสมาธิ ว่าโดยนิมิตก็เรียกว่าอุคคหนิมิต ทีนี้ในเมื่อจิตมาดูภาพนิ่งคือร่างกายที่นิ่งนิ่งอยู่นี่ มันเป็นอุคคหนิมิต ในเมื่อกำหนดดูต่อไปพลังของจิตมันแก่กล้าขึ้น มันสามารถทำให้ ร่างกายที่กำหนดหมายรู้อยู่นั้นกลายเป็นโครงกระดูก หรือมองเห็นเนื้อหนังมันเปื่อยพังลงไปหลุดลงไปทีละชิ้นสองชิ้น ในที่สุดยังเหลือแต่โครงกระดูกโครงกระดูกก็ทรุดฮวบลงไปแหลกละเอียดสลายตัวลงไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ในตอนนี้มันก็เป็นปฏิภาคนิมิตจิตก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนาเรียกว่าขั้นใช้ปัญญาแล้ว แต่ว่าในขณะที่จิตมันทำงานอยู่นี่มันไม่พูดไม่จาเพียงแต่รู้แต่เห็นอยู่เฉยๆ ทีนี้ในเมื่อพระจิตของพระองค์นี่มาทำลายร่างกายให้แหลกละเอียดสลายตัวไปแล้วไม่มีอะไรเหลือ แล้วมันมีอะไรเหลืออยู่ มันเหมือนเหลืออยู่ตั้งแต่ดวงจิตที่ใสสว่างรู้ตื่นเบิกบาน เหมือนดวงไฟที่ท่านมองเห็นอยู่นี่ ในตอนแรกๆมันไปลอยอยู่ในท่ามกลางแห่งความว่าง ว่างอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนนี้จิตของพระองค์อยู่ไปในฌานขั้น ขั้นอากาสานัญจายตนะ ทีนี้ในเมื่อจิตไปลอยเฟ้งฟ้างอยู่ในในท่ามกลางแห่งความอ้างว้างที่ไม่มีที่สิ้นสุด ลงผลสุดท้ายจิตตรงนี้ก็ตะล่อมตัวเข้ามารู้อยู่ที่วิญญาณ เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะ จิตมากำหนดรู้วิญญาณโดยอัตโนมัติ จนกระทั่งวิญญาณละเอียดความสว่างไสวอะไรก็หายไปยังเหลือแต่ตัวรู้อยู่เพียงนิดเดียวเกือบจะไม่เหลือ สัญญาเวทนาอะไรดับไปหมด มีแต่ตัวรู้ที่ยังเหลืออยู่นิดๆภายในจิตเท่านั้น ในตอนนี้ทำทีท่านว่า สัญญาเวทยิตะนิโรธหรือนิโรธสมาบัติ เป็นฐานที่สร้างพลังจิตเพื่อเตรียมที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระจิตของท่านชายสิทธัตถะมาสร้างพลังงานอยู่ที่ตรงนี้ พอมีพลังจิตที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จิตแผ่รัศมีแห่งความสว่างไสวออกมาที่นี่ มีความสว่างไสวคลุมจักรวาลทั้งหมด พระอาทิตย์ที่ว่ามีแสงสว่าง แสงสว่างของดวงอาทิตย์ส่องไปที่ตรงไหนถ้ามีสิ่งกำบัง แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ทะลุ แต่แสงพระจิตของพระพุทธเจ้าในขณะนั้นไม่มีอะไรปิดบัง ทำให้พระองค์มองเห็นโลกคือผืนแผ่นดิน เห็นต้นไม้ภูเขาเหล่ากาเห็นคนเห็นสัตว์ เห็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ มองเห็นมนุษย์ตั้งแต่อเวจีมหานรกจนกระทั่งจดพรหมโลกท่านอกนิฏฐาคม มองลงมาข้างล่างก็เห็นสัตว์คนฝักใฝ่ไปไม่มามีประเภทต่างๆกัน บ้างก็ เดินเอาหัวชี้ฟ้า บ้างก็เลื้อยคลาน บ้างก็กระเสือกกระสนไปอย่างลำบาก มีรูปร่างผิวพรรณวรรณะลักษณะหน้าตาแตกต่างกัน ตามประเภทของพันธุ์สัตว์นั้นๆในช่วงนี้ทำให้พระองค์ ได้ตรัสรู้ความจริงของสัตว์ทั้งหลาย ก่อนอื่นทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วก็บรรลุจุตูปาปปาตญาณ กัมมัสกตาญาณอาสวัคยญาณ ในขณะที่พระจิตของพระองค์ลอยเด่นอยู่เหนือโลกแล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะจิตเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขณะจิตเดียว วัดเดียวไฟช็อตนี่มันยังช้ากว่า ตรัสรู้ในขณะที่จิตของพระองค์ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในจักรวาลนี้ ในขณะนั้นพระจิตของพระองค์เพียงแต่รู้เพียงแต่เห็น รู้เห็นอย่างไม่มีสมมติบัญญัติ เห็นคนก็ไม่ว่าคนเห็นสัตว์ก็ไม่ว่าสัตว์เห็นแผ่นดินก็ไม่ว่าแผ่นดินไม่ใช่เฉยลูกเดียว ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะในขณะนั้นจิตของพระองค์อยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระ สิ่งที่ปรากฏกับจิตในขั้นโลกุตระธรรมนั้นไม่มีสมมติบัญญัติ อ้าวถ้าอย่างนั้น คำเทศที่เราฟังกันอยู่นี่มาจากไหนล่ะ มันมาตอนนี้ ตอนที่พระจิตของพระองค์ถอนจากสมาธิขั้นละเอียดนี้มาแล้ว ภาพนิมิตที่มองเห็นทั้งหลายทั้งปวงนั้นหายไปหมด พอพระจิตดวงนี้มาสัมผัสรู้ว่ามีกายเท่านั้น พอเสร็จแล้วจิตดวงนี้จะทำหน้าที่อธิบาย เหตุการณ์ต่างๆที่เห็นในขณะนั้น โดยจะอธิบายว่าเออ ท่านผู้นี้แต่งตัวอย่างนี้อยู่ในตระกูลกษัตริย์ คือเราในชาติที่เป็นพระเวสสันดร นกพุ่มตัวใหญ่ๆที่ถูกไฟเกือบจะถูกไฟก็ นั่นคือเราในชาตินั้น มาอธิบายให้ตัวเองฟังเมื่อถอนออกจากสมาธิมาแล้ว แต่ในขณะที่รู้แจ้งเห็นจริงไม่มีภาษาที่จะพูด เพราะฉะนั้นในคัมภีร์พุทธประวัติจึงกล่าวว่า พระพุทธเจ้าบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยาม บรรลุจุตูปปาตญาณกัมมัสกตาญาณวิปากญาณในมัชฌิมยาม บรรลุอาสวัคยญาณในปัจฉิมยาม แต่แท้ที่จริงพระองค์บรรลุตั้งแต่ปฐมยาม แต่ที่คัมภีร์เขียนเอาไว้ว่าบรรลุในปฐมยามนั้น เหตุของพระองค์มาพิจารณาเรื่องปุเพนิวาสานุสติญาณจบลงในปฐมยาม ทีนี้พิจารณาการจุติและการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปตามอำนาจของกรรม จบลงในมัชฌิมยาม แล้วก็พิจารณาเหตุปัจจัยที่ให้สัตว์ทั้งหลายทำกรรมคืออาสวะ อาสวะตัวนี้หมายถึงอวิชชา อวิชชาที่รู้ไม่จริงเป็นเหตุให้ทำกรรม ทำกรรมตามที่ตนนึกว่ามันถูกต้อง ในเมื่อทำลงไปแล้วมันก็เกิดผล เมื่อเกิดผลแล้วก็ต้องผลอันนั้นแหละ มันมีอำนาจที่จะ ส่งวิถีวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดในชาติต่างๆภพต่างๆ แล้วพระองค์พิจารณากิเลสตัวนี้จบลงในปัจฉิมยาม แต่ว่าการตรัสรู้นั้นอยู่ในขณะจิตเดียวเท่านั้น ที่มาใช้เวลาพิจารณานี่เพื่อการทบทวนสิ่งที่รู้มาแล้วเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่แน่พระทัยยังอุตส่าห์ไปประทับนั่งที่ใต้ต้นไม้ราชายตนะ อุตส่าห์ไปนั่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาเป็นเหตุ ให้มีสังขารสังขารเป็นเหตุให้มีวิญญาณวิญญาณเป็นเหตุให้มี นามรูปนามรูปเป็นเหตุให้มีอายตนะอายตนะเป็นเหตุให้มีผัสสะผัสสะเป็นเหตุให้มีเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้มีตัณหาตัณหาเป็นเหตุให้มีอุปาทาน อุปาทานเป็นเหตุให้เกิดภพภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ชาติเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งปวงที่ชาวเราทั้งหลายประสบอยู่ นี่ความเป็นมาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ ตรัสรู้ในขณะที่จิตไปลอยเหนืออยู่เหนือโลก ตัด ความสงสัยข้องใจในธรรมะเด็ดขาดลงไป สิ่งที่ตัดสินใจเด็ดขาดลงไปนั้น ไม่ย้อนกลับมาเป็นเหตุให้สงสัยข้องใจอีก อันนี้เรียกว่าวิปัสสนา เพราะฉะนั้น ขอท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้โปรดพิจารณามตินี้ลองดู ชื่อของการปฏิบัตินี่สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้เป็นแต่เพียงชื่อของวิธีการเท่านั้น อย่าไปยึดให้มันมากนัก เราปฏิบัติอันใด ตามวิธีการของสมถะคือบริกรรมภาวนาเพ่งกสิณ อันนี้เรียกว่าปฏิบัติตามวิธีการของสมถะ ถ้าปฏิบัติแบบชนิดที่ค้นคิดพิจารณาหรือตามรู้อารมณ์จิต โดยที่สุดแม้แต่ว่ากำหนดสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดทุกขณะจิตทุกลมหายใจ ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามวิธีการของวิปัสสนา ทั้งสองอย่างนี้จุดประสงค์ก็ให้จิตสงบเป็นสมาธิ ให้เกิดสติปัญญา สามารถพิจารณาสภาวธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงตามกฎแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะคิดว่าปฏิบัติสมถะให้มันได้ดีแล้วค่อยเจริญวิปัสสนา ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติสมถะไม่ได้ดีล่ะ ชีวิตของเรามันสั้นไปเราจะไม่ตายก่อนเลย เพราะฉะนั้นสมถะวิปัสสนาสองวิธีการนี้เราปฏิบัติไปพร้อมกัน สมมติว่าเราภาวนาพุทโธพุทโธอยู่เป็นการปฏิบัติตามวิธีของของสมถะ แต่พอภาวนาพุทโธไปปั๊บจิตมันทิ้งพุทโธมันไปคิดอย่างอื่นขึ้นมา ถ้าเราปล่อยให้จิตของเราคิดไปมีสติไล่ตามรู้มันไป อันนี้เรียกว่าปฏิบัติตามวิธีการแห่งวิปัสสนา หลักที่ท่านควรจะกำหนดเอาไว้เป็นหลัก ไปพิจารณาเนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านจะถามอาตมาเดี๋ยวนี้ว่า อยากจะทำสมาธิทำอย่างไร อาตมาก็จะตอบว่าการทำสมาธิคือการทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก อะไรก็ได้ เดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิต เราจะทำสิ่งเหล่านั้นได้เพราะจิตเป็นผู้สั่ง เมื่อจิตมันสั่งการอันใดลงไปเรามีสติสำทับลงไป เป็นการฝึกสมาธิอยู่ตลอดเวลา และก่อนที่จะจบนี้ ขอฝากบรรดาท่านผู้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิ ให้มันสัมพันธ์กับการศึกษา แต่จะขอเล่า เรื่องอดีตให้ฟังก่อน สมัยที่อาตมาเป็นสามเณรกำลังเริ่มเรียนบาลีจะเรียนเป็นท่านมหา ในขณะที่ถือหนังสือบาลีเดินท่องไปท่องมาแบบเดินจงกรม ท่านอาจารย์องค์หนึ่งก็มาทักว่าเณร ถ้าจะเรียนก็ตั้งใจเรียนจะปฏิบัติก็ตั้งใจปฏิบัติ อย่าไปจับปลาสองมือมันไม่สำเร็จ ทีนี้ก็มาคิดว่าเอเราจะเรียนไปด้วยทำสมาธิไปด้วยมันจะขัดข้องกันอยู่หรือ ก็เลยมาคิดว่า ในตัวของอาจารย์ผู้สอนเนี่ย มีดินมีน้ำมีลมมีไฟมีอากาศมีวิญญาณ เพราะหลักเพ่งกสิณมันมีกสิณดินกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลมกสิณอากาศกสิณวิญญาณ เราจะเอาตัวอาจารย์นี่แหละเป็นศูนย์เป็นจุดเพ่งกสิณ พออาจารย์เดินเข้ามาหน้าห้องเพ่งสายตาไปที่ตัวอาจารย์ ส่งจิตไปรวมไว้ที่ตัวอาจารย์ ทำต่อเนื่องกันทุกวันทุกวันทุกวันในขณะที่นั่งเรียนอยู่ ในตอนแรกๆมันก็สับสนวุ่นวายหน่อย พอฝึกไปจนคล่องตัวคล่องตัว ทีนี้เราไม่ได้ตั้งใจ อย่าว่าแต่เราจะไปจ้องอาจารย์เราเองเห็นใครผ่านหน้ามันจ้องเอาจ้องเอา ยิ่งอาจารย์มายืนหน้าห้องจ้องปั๊บ ใจก็ไปอยู่ที่ที่ตัวอาจารย์ แต่เมื่อฝึกนานๆเข้าเนี่ย สายตาจะอยู่ที่อาจารย์ แต่ความรู้สึกทางใจนี่มันจะมาอยู่ในตัวของเราเอง มาตอนนี้อาจารย์พูดอะไรจบประโยคจบลงปั๊บ จิตของเรามันมันคาดการล่วงหน้าได้ว่าต่อไปท่านจะพูดอะไร เวลาไปสอบอ่านคำถามจบจิตมันวูบวาบลงไป คำตอบมันก็ผุดขึ้นผุดขึ้นเขียนเอาเขียนเอา ทีนี้บางท่านอาจจะข้องใจว่าการภาวนาการทำสมาธิภาวนานี่ต้องภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้น ถ้าเราจะไม่ภาวนาพุทโธแล้วมันจะผิดไหมล่ะ มันไม่ผิดหรอก เพราะจิตเป็นธาตุรู้พุทโธแปลว่ารู้ ในเมื่อเรามีจิตรู้อยู่เราก็มีพุทโธอยู่ ทีนี้ในจิตของท่านทั้งหลายมีพุทโธหรือเปล่า กำหนดดูสิถ้าท่านมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบตัวดีท่านก็มีพุทโธอยู่ในจิต ถ้าท่านมีสติระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาท่านก็มีพุทธะอยู่ในจิต ถ้าท่านมีเจตนาที่จะละ ความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดอยู่เสมอท่านก็มีพุทธะมีสังฆะคือพระสงฆ์อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นใครมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบตัวดีมีรู้ตื่นเบิกบาน มีความสำนึกผิดนักชอบชั่วดีอยู่ตลอดเวลามีหิริโอตตัปปะประจำใจตลอดเวลา ผู้นั้นได้ชื่อว่า มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์อยู่ในใจ ได้บรรยายธรรมะมา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญ เพื่อรำลึกถึงพระเดชพระคุณของพระบาทอาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุญกุศลที่ดี จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ แม้จะปรารถนาสิ่งใดๆก็ขอให้สำเร็จตามใจที่ปรารถนาในที่ทุกสถาน ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ